รักตัวเองอย่างแบบสุดหัวใจ รักตัวเอง แล้วก็ส่งผ่านไปค่ะ ด้วยคำว่าสุนทรียจิต
เห็นไหมมีการว้าวเลย ว้าว สุนทรียจิต มันคืออะไร มันคือความรู้สึก ที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ มันคือความรู้สึกที่ไม่มีสิ่งใดมามาขวางกั้น มันคือความรู้สึกที่เราจะรู้สึกด้วยสติสัมปชัญญะ ด้วยความรู้สึกที่เรารู้แล้วว่าเราเรามาถึงตรงนี้แล้ว เรารู้สึกกับมันได้แล้ว ชีวิตมันจะมีค่าต่อเมื่อเราศิโรราบกับการสลาย สลายอัตตา
ถอดหัวโขนออกค่ะ
ไม่ต้องเก่งใช่ถอดหัวโขนออกถอดเปลือกออก
เอาหัวเอาปึ๊บทิ้งไปเลย
<laughs> ถอดเปลือกออก
ทิ้งไปเลย
เออ แล้วก็ถอดกะพี้ออก ออกจากกะพี้ แล้วเข้าไปถึงแก่นแท้ ไม่มีอะไรหรอก เราอยู่ในยุคสมัยที่ที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ สู่ยุคสมัยใหม่ ที่เราเรียกว่า New Normal อ่ะ วิถีชีวิตใหม่ ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่าวันนี้มันเป็นวิถีชีวิตใหม่แล้วเนี่ยเรากำลังคุยกันกับผู้คนตั้งเกือบสามสิบคน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่าการไลฟ์การออนไลน์ทางระบบอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แล้วโลกกำลังเปลี่ยนไป บางคนอยู่ที่อังกฤษนะ บางคนอยู่ที่อเมริกา
ค่ะ
หรืออยู่ที่จังหวัดไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่ เขาเพียงแค่กดโทรศัพท์หรือกดเฟซบุ๊กนี้เขาก็ได้ดูจริงไหม
ค่ะ
แสดงว่าวันนี้โลกกำลังเป็น network จูนกันทั้งจักรวาลเลย เห็นยังว่าวันนี้การเรียนที่เรากำลังถ่ายทอด ผมให้พวกเรานะได้รู้สึกเหมือนกับที่ครูน้ำทิพย์กำลังรู้สึก ถ้าเรารู้สึกว่าหัวใจเรายิ่งใหญ่อะมันจะไม่มีอะไรขวางกั้น ผมตื่นขึ้นมาอย่างที่ผมบอกอยู่ทุกวันนะว่าผมถามตัวเองอะเฝ้าถามตัวเองอะว่ามันจะมีวิธีการยังไง ที่จะทำให้เราเข้าถึงชีวิต ที่ทำให้เราสามารถรู้สึกกับชีวิต ที่ทำให้เราสามารถถ่ายทอดสิ่งที่มันอยู่ข้างในเราอะที่มนุษย์เราเรียกว่าความรู้สึก ที่เราเรียกว่าจิตวิญญาณ ที่เราเรียกว่า awake up ที่เราเรียกว่า awareness มันเอาหัวใจของเรามาถอดอะเหมือนถอดสมการอะแล้วเรารู้เลยว่าถ้าเรารู้สึกกับตัวเองไม่ได้อะพลังงานนี้มันไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้ใช่ไหม แล้วพอเรารู้สึกได้เหมือนที่ครูนั้นที่กำลังรู้สึกเนี่ย มันเป็นพลังงานที่คนที่จะได้กินเท่านั้นถึงจะรู้สึก คนที่ฝึกเท่านั้นถึงจะเข้าถึง คนที่รู้สึกได้เท่านั้นถึงจะเข้าใจ คนที่สัมผัสได้เท่านั้นถึงจะปิติสุข ไม่แปลก
รู้เอง เจ็บเอง ฝึกฝนเอง เรียนรู้เอง พัฒนาเอง ลงมือทำเอง เมื่อเราได้สิ่งนี้มา เราจะสามารถที่จะบอก คนอื่นได้
ถูก
แต่เราต้องรับด้วยตัวเอง รู้ด้วยตัวเอง มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี อ่านหนังสือแล้วก็ฟังทฤษฎีมาว่ามันต้องเป็นอย่างนี้
อืม
แต่มันคือความรู้สึกที่มึงต้องเจ็บเอง มึงรู้เอง มึงต้องลงมือทำเอง ความสำเร็จได้จากการลงมือทำ
อืมเห็นไหม
จริง
เห็นไหมเหมือนเรากำลังลงมือทำอ่ะวันนี้ให้คุณน้ำทิพย์เนี่ยมาแบ่งปันประสบการณ์ เพื่อจะบอกว่าวิธีวาบจิตเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์นะมันเป็นวิธีการที่เราต้องฝึกฝนด้วยตัวเองไม่มีใครฝึกฝนแทนใครได้แล้ววิธีวาบจิตเนี่ยก็คือการมีสติอยู่กับปัจจุบันการที่เราตกผลึกของความรู้สึกของความคิดไม่เป็นทาสของความคิดและที่สำคัญเอาชนะใจตัวเองได้มันก็ต้องสู้กันไปจนกว่าจะตายไปจากโลกนี้มันก็ต้องสู้จนกว่าเราจะรู้สึกถึงชีวิตที่เป็นอิสระจากการถูกครอบงำทางความคิดมันก็ต้องรู้ถึงความสำเร็จที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญใช่ไหมความสำเร็จที่ไม่ได้อยู่ๆแบบฟลุกไม่ใช่อย่างนั้นแม้แต่คนถูกลอตเตอรี่อะไรฉลากกินแบ่งอะไรอะไรของอะไรพักพลัสฉลากกินแบ่งฉลากฉลากพักพัดเลยนะที่เขาถูกสามสิบล้านเนี่ยหรือหกสิบล้านล่าสุดเนี่ยเมื่อวานผมก็นั่งดูอยู่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีเขาก็ต้องซื้อหวยอะไม่ได้แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่หรือหวยแต่เขาต้องรู้สึกว่าเขาเขาพร้อมแล้วอะที่จะรวยอะเข้าใจไหมเขาพร้อมแล้วที่จะสำเร็จอะนะเขาพร้อมแล้วที่จะโชคดีอะนะผมไม่ได้ส่งเสริมกันไปซื้อลอตเตอรี่แต่ผมส่งเสริมการลิขิตชีวิตของเราผมยืนยัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
confirm ว่าทุกอย่างก็คือการลงมือทำถ้าเราไม่ลงมือทำอ่ะเรียนรู้แต่ในทฤษฎีเรียนรู้ในห้องเรียนอ่ะมันก็เหมือนกับคนที่เรียนว่ายน้ำจากตำราเรียนเรียนขับรถจากคู่มือขับรถอ่ะ
ลงมือทำ
<laughs> ดูเหมือนจะเข้าใจหมดว่าเลี้ยวยังไงอะไรยังไงแต่มันไม่เคยมีประสบการณ์ว่ายน้ำและประสบการณ์ของการขับรถด้วยตัวเองใช่หรือไม่งั้นวันนี้วันนี้ที่เรามาเจอกันเนี่ยในช่วงที่จะสรุปการเรียนวันนี้ที่ว่าด้วยความสำเร็จวิชาความสำเร็จเนี่ยวิชาความสำเร็จเริ่มต้นที่หัวใจเริ่มต้นที่การขยายหัวใจเริ่มต้นที่การวาบจิตนะเริ่มต้นที่